ผู้หญิงที่ถูกจอมราชาปฏิเสธ เธอมีสิทธิ์อะไรมาวางท่าต่อหน้าพี่สาวฉัน เพราะจอมราชาเห็นคุณค่า พี่สาวฉันกำลังจะได้เป็นมเหสี ถ้าพูดถึงสถานะ พี่สาวฉันสูงส่งกว่าเธอมาก พูดได้ดีมาก
อ๋อคุณชายฉินมาได้ยังไงเนี่ย <laughs> เชิญเชิญ
ทุกคนคงรู้แล้วนะว่า
ฉินหงเหวินคุณชายใหญ่ตระกูลฉิน
คืนนี้จอมราชาผู้ยิ่งใหญ่จะมาปรากฏตัวที่นี่ และตระกูลฉินของฉันได้ขอผ่านเทพสงครามเทียนเฟิง มอบทรัพย์สิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ให้จอมราชา เพื่อแลกกับโอกาสได้ติดตามจอมราชา หลังคืนนี้ ฉันจะได้เป็น ศิษย์ของจอมราชา
โอ้โหยินดีด้วยนะคุณชายฉินที่ได้เข้าสำนักของจอมราชา นับเป็นเกียรติอันยิ่งใหญ่
ถูกต้อง จอมราชาน่ะก่อนหน้านี้รับศิษย์มาสิบคน ตอนนี้ทุกคนล้วนเป็นผู้นำที่ดูแลแต่ละภูมิภาค ถ้าคุณชายฉินได้เป็นศิษย์ของจอมราชาจะต้องประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน ก้าวกระโดดครั้งใหญ่
ไม่ต้องอวย ขอจัดการกับพวกตัวตลก